เด็กไหนวะ
เออเด็กไหนวะ
เด็กไหนวะ พี่บอกไอ้เด็กไหนวะ
ถุยเก่งแต่ปากนี่หว่า เก่งแต่ปากไอ้สัส
ออน ออน เก่งแต่ปากไอ้พวกเนี้ย หนึ่งหนึ่งแม่งไม่ได้เลยนะ
ดอยวะเหี้ย พวกครัวเลย
เด็กไหนวะ เด็กไหนวะ
เออ ยืนดูครัวอะไรไอ้สัตว์ มันครัวอะไรอะ
เด็กไหนวะ
กล้องชัดไหมนะ
ฮะครัวอะไรอะ
เด็กไหนวะหางเด็กไหน
มีดิอยากเจอไอ้สัตว์
เด็กไหนวะ
มานี่มาอยู่ไหนอยู่ไหน อยู่ไหนอยู่ไหน อยู่ไหนมึงอยู่ไหนล่ะ เงียบมึงคุยอะไร สัตว์ไปเร็วไปเร็วอยู่ไหนวะบอกดิ อยู่กรุงเทพเนี่ยมาดิมาดิมาดิ เฮ้ยเพื่อนอยู่ฉะเชิงเทราอ่ะเดี๋ยวส่งจัดการเลย อยู่ตรงไหนอยู่ตรงไหน บอกให้ละเอียดเลยนะไอ้สัตว์เดี๋ยวเจอกัน ได้เดี๋ยวเจอ เด็กกระโปรง
<laughs> เด็กกระโปรงกันอะ
อ๋อที่
มาบังทำไมวะ
บอกมาไอ้สัตว์มาเจอได้กูอยู่กรุงเทพ
ดึงมัน
ตื่นเลย
โอ้เด็กกระโปรงตายไปแล้วไอ้เหี้ย
กากะ
ควาย
กากะ
ควายเอ้ยเล่นก็ควายเลย
สัตว์บอกมาดิสัตว์แปดริ้วตรงไหนอ่ะ
โหดโหดไม่จริงไอ้เหี้ย
บอกมาดิแปดริ้วตรงไหนอ่ะ
เออไปเร็วตรงไหนบอกให้ละเอียดเลย
เออบอกให้เลยดิแปดริ้วตรงไหนอ่ะ
เออเดี๋ยวกูไป
ไอ้สัตว์จริงๆอ่ะเก่งจริงอ่ะไอ้เหี้ย
พูดมาเนี่ยหมดเลยสัตว์กูไม่เห็นพูดเลย เจอกัน
บอกมาเลยดีกว่าไอ้เหี้ยตรงไหนเออ
เออบอกมาเลย บอกมาเลย บอกละเอียดดิ
บอกมาเลยไอ้เหี้ยตรงไหนอ่ะ
เออเออบอกมาก่อนดิ
มึงบอกมาเหอะไอ้เหี้ยตรงไหนอ่ะ
เออจะถามทำไมวันไหนอ่ะกลัวไงสัตว์
วันนี้เลยได้มะ
เฮ้อเฮ้อเฮ้อ
เฮ้ยควยไอ้สัตว์ไอ้เหี้ยบอกมาเหอะไอ้ควยไอ้เหี้ยกากไอ้สัตว์ยึดแม่
เออเออ
มึงตัวตัวไว้ควายไอ้เหี้ยไอ้หน้าตัวเมียไอ้สัตว์ไอ้เด็กกากไอ้เหี้ย
เออเออ เออ เออ
โอ้ยไอ้เหี้ยพ่อแม่มาสั่งสอนไอ้เหี้ย ฮะได้ขอตังค์แม่ไอ้ควายไอ้เหี้ยฮะ มึงบอกมาเหอะไอ้เหี้ย บ่นหาพ่อมึงเหรอมึงไงสัตว์บ่นไอ้เหี้ยพี่หมอพ่อมึงพูดไม่ดีไอ้สัตว์ปากไม่เพื่อพ่อมึงเหรอพี่มึงเดียวไว้อ่ะฮะ
มึงด่าไปเยอะเลยอะ
พ่อมึงรู้เหรอฮะมึงเป็นเหี้ยอะไรอะฮะ
มึงพูดมามึงพูดใหม่มาไอ้สัตว์
ไอ้สัตว์เดี๋ยวมึงเจอกูมึงรู้ไอ้สัตว์ยิดแม่กูเด็กบ้านแค่นิ้วไอ้สัตว์
อะไร
ไล่ไล่ไล่หาพ่อมึงเหรอฮะ
อะไรมึงพูดใหม่ดิไอ้สัตว์พิมพ์มาคุยเลย
จุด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 อะไรวะเนี่ย
เดินแฮมเมอร์มัน
น่าจะมาใกล้กว่านี้น่าจะดึงแล้วน่ะ
ปีไอทิ้งเลย
เด็กคุยวินวอล์กทำคุย
วินวอล์กเขาเรียกประกาศใช่ป่ะ
เจอชีวิตมันทิ้งกันตาย
แล้วรอรัดไอ้เหี้ย
ปี ปีไอทิ้ง